14 ดอกบ่
14เน้นๆ
มื้อนี้เราได้กินแกงเห็ดระโงกครับ
ไปสนอยู่ใน
ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่ละนี่มาใหม่ๆมาดๆเลย
กอกล้วย นัวค่ะ ความนัวนี่บ่ต้องพูดถึงนัวของมันเดิมอยู่แล้ว มันหอมค่ะพี่น้อง หอมแล้วก็หอมเห็ดสดๆใส่ผักติ๋วไว้ให้มันแบบน้ำส้มๆมันออกจักหน่อย อยู่เด้อจ้ะ
แกงจนน้ำคอนโอ้โหเสียดายมาพริก
น้ำโกรกโกรกใช้ละน้ำเพราะว่าเอาน้ำแบบคลุกคลิก ดอกจุปุ
มัดดอกเลยเขาเลยลูกนั่นแหละแต่เป่าดีๆเด้อ
คนแน่
สวัสดีจ้าโอ้ยพ่อเสื้อมันเก็บไว้เด้อ
สวัสดีค่ะ
เอาไว้มังโอ้เนาะลืมไป
โอ้ยเฮามีกกยางใหญ่
เอาไว้นี่เนาะโอ้ยแม่ละบ่เอาเครื่องเฮามี
มื้อนี้ได้ผะเหลือ
ไปเบิ่งแล้วบ่ใหญ่อยู่สวนเฮานะ
แน่ๆๆสิเลย
ห่วยบ่แล้ว
โอ้ยแม่มันรักเกิดแล้วบ่เอาแนวไว้ปีกายนี่
นำเสนอแหน่ มื้อนี้พ่อไปเก็บเห็ดมาได้จ้าพี่น้อง
อันมองปุมีท่านได้เกิดดอกพี่น้องอันนี้ได้มาตะโคกตะป่าครับ
จักดอกแล้วพ่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นำแม่
จังว่าเด้อ 14 ดอกบ่
14เน้นๆ
ถือเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
แม่สวัสดิ์แล้วปะ
สวัสดีละ
มื้อนี้เราได้กินแกงเห็ดระโงกครับ
ไปสนอยู่ในกอกล้วย
ไปเก็บมาเมื่อเช้านี่ละนี่ มาใหม่ๆมาดๆเลย
สองเสา ได้มาแล้วก็
มาปัดขายนั่นเอ็ดนี้ดินจนจะแห้งแล้วนี่
เห็ดระโงกเหลืองจ้า
นี่ ยายอย่าทิมเด้อนะเดี๋ยวเราไปลงกันเพิ่มมั้ง
อีแม่ขูดใส่หาแนวขูดใส่แม่
เจ้าว่ารักออกเขาไม่จักเดี๋ยวเราขี่รถลงไปเบิ่งอยู่นี่ขูดเอายายขูดเอาพอดีเราได้ซื้อไปปุ๋ย
เอาไปตองมาห้องแล้วเถอะ
ซื้อมัน500มีทันได้เห็นจักดอกอยู่ได้พี่น้อง
ต้องอันนั้นก่อนเด้อพ่อ ต้องเอาใส่น้ำแล้วยอกๆๆๆก่อน้
โอ
เพิ่นว่าเดะ
มีแม่นว่าเอาอันแบบนี้ไปลงเลยมีแม่นเนาะ
มันก็ขุดลงไปสิเลิกๆจักหน่อย
เข้ากับ
ฝัง
ให้มันฮอดรากฝอย
มุนเสือน้ำ เขาแล้วก็ไป
ดอกนี้ใหญ่มากเลยยาย ว่ามันเน้นหน่อย
ของแท้เลย
ลงมาเลยยาย
นี่คือมะเร็ง
<laughs> อันนี้คือมะลิจ้ะเห็ดดอกนี้ <laughs> จุกุอยู่
เฮ็ดจุกุอยู่ นอนจุงงอยู่บ่ได้
นอนหลับตอนนี้มะลินอนหลับนี่ค่ะพี่น้องสวยมากเลย อุ้ย หอมหอมหอมมาก
ก็เฮ็ดป่านี่หอมอีหลีเดะ
ระหว่างเห็ดระโงกเหลืองกับเห็ดระโงกขาวนี่เห็ดระโงกเหลืองมันจะหอมอร่อยกว่าแม่นบ่แม่
แม่น มันถึงมีกลิ่นหอม
<laughs>
มะลิคือฮ้องดังแท้ใด
มะลิเสียงดังเฮ้ยคือมะลิอีหลีเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่
<laughs>
คือคัก
เฮ็ดตุปุอยู่
เนี่ย ตุปุอยู่
เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มาเห็นอีแม่เพิ่นก็มาฮ้องใส่อีกเด้อ
เพิ่นหาเพิ่นม่วน
แล้วก็เฮ็ดสั่นดึดๆใส่แม่น่ะแหมหาคนหยอกมะลิน่ะ
ล้างจัก 2-3 น้ำพู้นล่ะจ้าพี่น้องจั่งสิเบิด นี่ก็เพื่อนมะลิ <laughs> น่ารักอีหลีแม่ โอ้ยแต่ก็เว้าบาปลูกเนาะเปรียบเทียบลูกคือเห็ด
เห็ดระโงก
ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง งามคักเฮ็ดปูหลูปีหลี สวยงามมาก สิไปแกงจ้าบัดตานี้ แต่ว่าอันนี้จ้าที่เราขูดขามันแล้ว ทรายก็สิเอาสมๆน้ำนี่ล่ะจ้าน้ำที่ล้างแล้วทรายก็สิไปฝังใต้กกยางใหญ่อยู่สวนจ้า อีกจักปีจั่งสิเก็บน้องมะลิแบบเข้าโรงเรียนก็บ่จัก
อยู่กำลังละลาย
สวัสดีค่ะทุกคน ถอดฟันปลอมกินหมากลำไย
โอ้ ได้ใส่ฟันปลอมหรือบ่ครับ
เขียวลมเลย
ไปเฮ็ดแขวมาจังหมดคงเป็นแสนไหม
เนี่ยสิเลยลูก
แสนอยู่ใส่
ซึมห่อล้างไว้ไหม
อยู่ในถังพอ
<laughs>
แสนอยู่ใส่ไฟเสียเขียวเป็นแสน
โอ้ ยังกี่ไรกับ3-4 หมื่นหรอไป
แต่จางเด้อเงินหาด้วยลำแข็ง
<laughs>
ว่าเดี๋ยวขอพอจักบาท
ฉันได้ว่าเดี๋ยวได้
เป็นยังไงว่าจัดฟันหรือกินยังกับข้าวเขียว
เข้าแล้วไก่จัดเหี่ยวแล้วลูกเอ้ยคันยังเป็นเบ้า
ใส่สีชมพูยิ้มออก FC สิวะ
14 15แล้วจัดแล้วเนาะพี่น้องนี่เท่าเราไปจัดเหี่ยวโอ้ยเด็กน้อยเขาก็โอ้ยพ่อใหญ่นี่เกินไปเวอร์เกินไปแล้ววะ อันนี้ได้มาเมื่อเช้านี้ครับมันละมีพ่อแกง พอดีของคุณ
มีสต็อก
นิโคยังเหลืออยู่เด้อครับพี่น้องสต็อกไว้นี่ มีแต่ดอกนุ่มๆงามๆขอบคุณคุณนิโคอีกครั้งเด้อครับ ที่ส่งมาให้อยู่ให้กินให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ2ถุงละแกงหมดนี่ละมื้อนี้ แล้วกับอันใหม่ๆนี่ละครับได้เท่านี้ละไปเก็บได้10กว่าดอก เอาแล้วถ้าลูกสาวเป็นผู้แกงดังไฟให้กันฮะ
พ่อว่าดอก
ดอกไหนครับ
ใช่ล่ะ นี่ เนี่ย <laughs> ทำไมคือมาเรียว ใช่หลังไปใช่กับอยากหัวไป
ไอ้จู
ย่านมันเกิดลูกน้ำยุงลายเห็นดำ พอเด็ดใบบักกูดมางาใหญ่ละจะเอามาแช่น้ำไว้อันนี้อยู่ได้อยู่จ้ะแต่ใบอ่อนๆมันนั่นเน่าละ ว้าว
เดี๋ยวดำมองให้กันเลยครับไส้มาทายมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจำครับ
เพราะว่าต้องคิดว่าไส้หนาจะเอาบ่ถึงไหมครับ เพราะว่ามันอยู่สูง
โอ้ยตำต้องหาแนวมาเกาะ
เดี๋ยวดำหาเนี่ยมาก่อนครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอยไอน้องนงสุภูสุคนครับผม ฝากนี่นะครับสมงัวพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
เคี่ยวแมงดาด้วยจ้ะ
พ่อหนากันก็มีแต่ขายของโหลดมาทีครับ เดี๋ยวจะเอาอันผักติ้วให้อันกระถินหน่อยก่อนครับ เพิ่นนั่นเอาบ่ถึงครับ
เอาอยู่บกสูงหนึ่งเขียวถึงต่ำก็ยังเอาบ่ถึง สอยมาเลยจ้ะ
โอ้คัน
พูนน่ะตำงาพูนพูนมันจังหยอดหลายพูน
เอางานนี้เลยบ่ครับนี่ครับ
พูนไหมฟ้าพูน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 
เอางานนี้ก็ เอามันยังบ่ มันจังสมจริงเนาะเอายอดลึกบ่ครับไส้ ประมาณนี้บ่ครับ
กะสิมันกินได้อะจำยอดอ่อน
เอายอดอ่อนก็ส่ำนี้แล้วเนาะ ยอดอ่อนประมาณนี้
จ้ะ อ้าวเด็ดมา โอ้ร้อนเด้อพี่น้อง
อยู่ใต้ ฝ้าก็
แกงเห็ดระโงกอัน วันนี้ผักอีกหนึ่งคือผักอิหยังวะผักออบแอบหรือหยังสักอย่างน่ะจะให้ความส้มแต่ว่าเราบ่มีเราใส่ผักติ้วแทน
โอ้ได้หลายแล้วเด้ครับผม ผลงานไม่สาวครับ
แล้ว ไปค่ะ
แอบเบลแอบเบลมีการเห็นหน้าตาแอบเบล
หมดแดงเข้าเสื้อตอนนี้พ่อแม่ตั้ม
มารถมาส่งของพร้อมกันสองคันครับผม มินิมเอ็กเพรส
อบเอาเดาดาก
กับเคอรี่ครับ
ได้เอ้ยคนอ่ะพร้อมก็ควรพอหน่อย
อันนี้กระเช้าหน่อยมารีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะ
หน่อยอยู่กับยายปาง
กำลังนั่งแข็งละ
มารีเริ่มนั่งได้แล้วค่ะ
อะตุปู
<laughs> พัดลมต้องสองตัวขึ้นไปนะครับผมจังสิอยู่ได้ครับ
ผมหน้าผากปิวแวะๆ
<laughs>
ท่านผมหน้าผากบ่ปิวบ่ได้ อลิขาอลิขา
อาจารย์อาจารย์อาจารย์จริงๆอาจารย์จริงๆอาจารย์จริงๆแม่นยังครับไส้ครับ
ฟองพลาสติกบ่ลูก
น้ำเครื่องซีลมาแล้วค่ะ นี่เทปใส่ค่ะ
โอ้เทปใส่
จ้ะ
ผักอีตู แม่ปางปลูกไว้งามๆเลยครับ ว่ามันกินแทบทุกมื้อแล้วครับผม
<laughs> ทุกมื้อเลยจ้ะ <laughs> มื้อนี้เด็ดสองรอบแล้ว
ผักอีตูนี่ ถือว่าเป็นแบบตัวอย่างให้ลูกให้หลานได้ดีมากๆเลยครับ ก็คือเป็นการปลูกผักสวนครัวปลูกแล้วก็ได้กินครับผม
บางอย่างเราก็บ่ต้องซื้อเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ
อันนี้คือให้พ่อเว้าซะ
เอ้า เว้าแหม
บ่ให้พ่อน้อยเป็นผู้เว้าซะ
เป็นหยัง
เอ้าเลาเป็นผู้เห็นปลูกเนาะ
เอ้า ก็สิเป็นหยังทรายเป็นผู้เก็บ
<laughs> ต้องเว้าหยอกซื่อๆดอกครับชาย
เลาเป็นฝ่ายผลิต
ชายนี่เป็นคนที่แบบว่า
ทรายเป็นฝ่ายจัดการ
เป็นผู้แบบว่ามาตัดใบตัดหยังให้ได้ดีคักขนาดยกเช่นตัวอย่างอั่นผักอีเลิศครับผมใส่ มาตัดใบตัดหยังออกก็งามงามครับผม
ตายก็จะเบิดเลย
ผักอีเลิศนะครับ <laughs>
ไปค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อส่งของบ่ครับ
จ้าแต่ว่าลายกระเบื้องใส่งามบ่จ้า คุณลุงจางบอกว่าเป็นลายขี้คร้านกวาด
<laughs>
<laughs> นี่เป็นมือส่งของจ้าพี่น้องประมาณ200กว่าออเดอร์ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกคนที่สนับสนุน ที่ต่างประเทศต่างประเทศต่างประเทศแต่ว่าทรายบ่ได้ส่งไปต่างประเทศเองนะจ๊ะมันสิมีแบบพวกเอเจนซี่อหย่างจังซี่ค่ะเพิ่นรับ หลายประเทศอยู่ค่ะโซนนี้ อันนี้ในประเทศค่ะ เดี๋ยวรอรถไปรษณีย์มารับจ้า ไปค่ะ ไปแกงเห็ด
นี่ครับเนี่ยสำเร็จน้อยออกมาเป็น ปูกระเบื้องให้ครับผม
ช่างเทวฤทธิ์ติดต่อได้ค่ะ
โอ้บ่ว่างเลยบอกเพิ่น
โอ้ยว่างก็ว่างก็ว่างมาไปก่อนละ ในแถวบัวขาวห้วยทุ่งเขาวงค่ะโจกโลกกาฬสินธุ์
แต่นี่ก็จองคิวประมาณเกือบปีกว่าเลยครับนี่
อันนี้คิ้วขามไปถึงปี69แล้ว
โอ้บ่อยากพลาดครับ ยาก
ช่างคิวทอง
โอ้ มีงานตลอดนี่โอ้เป็นแต่แบบว่านั่นเนาะยายสำริดเนาะ
เนี่ยเป็นตาห่างของบ่ห่าง
<laughs> จักสิเอาเงินไปไว้ไสไหมครับผมว่าไหม
โอ้ยตัวจะแล้วเบิดพอดีบ่ยากดอก
<laughs>
เบิกไปนำกินไปนำใส่ไปนำบัดพอดีงานแล้วเบิดแหละ
ครับ
แมวเราก็6 ตัวคุณเนาะ
เออแต่แมวก็หกตัวพุ่นน่ะ
<laughs>
เก็บลูกโดดไปฝากพี่ยอดก่อน จ้ะ
อันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้ครับนี่ครับแอมยังเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับเหลือแต่ฉาบกับปูกระเบื้องครับ เฮ้ย ขนส่งไปรษณีย์มาพอดีเลยครับผมมาเอาของครับ
ไม่ได้
โอ้เต็มรถเลยครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่มาอุดหนุนครับสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณไปรษณีย์ครับที่เพิ่นมา
ไปแล้ว เดี๋ยวฮอดเพจพ่อน้อยบัดนี้บ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของไปครับครับครับ
โอเคครับ
ดีๆครับผม
ไปแล้วครับของแสบของอร่อย พร้อมส่งให้พี่น้องแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่เป็นผู้แกง อ๋อเทียน
เราเทอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้เราต้มไว้จ้ะ เราก็สิเบิ่งว่ามันมีปริมาณน้ำที่เยอะแล้วหรือยัง เยอะแล้วนะ เนาะ เนาะน้ำไผวะ
เนาะไอเนาะ ว่าเนาะน้องเนาะ
เชิดชูเกียรติ พอไปหาอั่นตั้งใจสิไปหาเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง แต่เราก็โชคดี น้องมะลิ น้องมะลินี่ เอ้า นั่นน่ะ
เอาแน่เฮ็ดน้องบ่ได้ตก
ชื่อเหม็นคือค่ะ
<laughs> ปุ๊ปุ๊ว่าติครับ
เอาจ้า บักพริกไว้แล้วใส่ลงไป เผ็ดน้อยเผ็ดมากตามชอบนะคะ อันนี้ก็ตามชอบจ้ะ แต่แกงเห็ดบ่ต้องใส่หลายดอกจ้ะ มันนัวหวานแล้ว
สำนี้ก็พอแล้วเนาะลูกท่านในการ
นี่ก็ตามชอบจ้ะ น้ำปลานิดหน่อย ที่เดส ที่เดส
โอ้ยเต็มกระปุกเลยตัวนี้ครับ
ก็จะกินเมี่ยงบกม่วงอีกแล้วจ้ะ นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตักตอนขึ้นมาโชว์หนะครับจอย
อันนี้มันรวมหลายอย่างเด้อจ้ะเฮ็ดไว้กินเองเนาะ มีทั้งปลากระดีปลาสร้อย โอ้ เดี๋ยวเด้อ
คือมันเป็นปลาที่ตอนตักปลาสอยปลากระดีมันปลาอื่นแกมมากครับเราก็เลยตักแยกมาไว้ถ้ากินครับ
นัวค่ะ ความนัวนี่บ่ต้องพูดถึง
นัวหอมเนาะไส้เนาะ
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมบ่คาวเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเป็นปลาแดกหมักโดน นี่ค่ะ กระปุกละ105 บาท สนใจสั่งได้ค่ะ
นี่ครับ เขามีปลาแดกปลาสอยครับปลาแดกปลากระดีกระปุกแบบนี้แหละครับผม กระปุกละประมาณ กิโลหนึ่งครับหรือ960กรัมนะครับ ราคากระปุกละ105บาทครับผมผู้ใดอยากได้ก็พิมพ์เข้ามาสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าผู้ใดเบิ่งจากทาง YouTube ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 065-490-4232 ครับผม
ไปค่ะ
ไปครับโอ้ยไฟทางนี้ไหมครับ
เติมจังหน่อยก็ลูกเบิ่งคือสิยอบๆลง
น้ำยาคือว่าพอ
เบิ่งไปเบิ่งมาเนี่ยต้องใส่ไฟแห้งๆแกงเห็ดเอ้าในการนี้เราลูกสั่น
แกงหอยอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็มครับ
แกงเห็ดเนี่ยค่ะเข้ม
เอาเสียงเหิงจังหน่อยเด้อลูกเพราะมันเห็ดซุ่มเก็บมาใหม่ก็มี
จ้า สิตำบักถั่วกินกับอัน แกงเห็ดนำจ้าพี่น้อง ตำบักถั่วนี่ทรายบ่มักเอามีดปาดเด้อจ้าทรายมักเด็ดเด็ดเอาจั่งซี้ รู้สึกว่ามันจะแซ่บกว่าเอามีดปาด
ต้องมาคนก้นหม้อก่อนครับ
อันนี้ตัวที่มันแข็งมันเดี๋ยวจะไปติดก้นหม้อนี่จ้าบ่ต้องใส่น้ำตื่มเด้อจ้าเรามีน้ำนัวของมันเดิมอยู่แล้ว มันหอมค่ะพี่น้อง หอมนี่ค่ะหอมเห็ดสดๆตะปูตะปะอยู่นี่ เดี๋ยวไปตำถั่วซามเห็ดสุกค่ะ เดี๋ยวใส่ผักติ้วไว้ก่อนจ้าพี่น้อง ลูกโดดใส่ไปก่อนหน้านั้นเด้อจ้าใส่ลืมถ่าย ใส่ผักติ้วไว้ให้มันแบบน้ำส้มๆมันออกจักหน่อยตำถั่วเสร็จพอดีใส่ผักอีตู่ปรุงหม้อ เรียบร้อย
กระเทียมกลีบเดียวอะครับ
ทีเดียวแต่แบ่งเป็นสอง
<laughs>
เอาเผ็ดๆแซ่บๆเนาะจวดๆเผ็ดบ่ส่ำ เว้ย กรอบ ตำบักถั่วนี่บ่คือตำแนวอื่นเดะตำ
มันเป็นจั่งใดครับไส้
มันบ่ได้ทรงเครื่องไว้ก่อนมันต้องตำบักถั่ว
อ๋อมันอ๋อแม่นๆเนาะ
มีเทื่อหนึ่งนะทรายลืมคาวทรายก็ตำเครื่องบักเขือเทศบักอิหยังเรียบร้อย
<laughs> เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ครับ
บักถั่วใส่ลงไปมันก็บ่ได้ตำแล้วมันก็กินเป็นแท่งๆจั่งซี้ล่ะโอ้ กรุบกรอบ
ยามไปสั่งตำบักถั่วยามใดนี่แม่ค้า
แม่ค้าหน้าบูด
สิมักหน้าบูดเดะครับ เพิ่นว่ามันสิได้ตำตำแรง
หันซ้าย
<laughs> กล้ามแขน แขนน้อยๆครับผม
โอ้อุ้มน้องมะลิก็8-9 โล ทรายน่ะมักตำถั่วแบบออกมุนๆจักหน่อยเด้อจ้ะมันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้ออู้เป็นตาเผ็ดแท้ ตายๆคุณลุงเผ็ดซะเนาะ ใส่บักเขือเคียค่ะทีนี้ ยั่วบักเขือเคียจักหน่อยก่อน น่ะ ลืมหัวดันใส่น้ำตาลพร้อมกับอันนั้น
บ่เป็นหยังนะครับ
แม่ว่าใส่น้ำตาลให้มันจักหน่อยแหน่
<laughs> สเต็ปแม่ปางต้องใส่น้ำตาลครับ
ใส่น้ำตาลบักพร้าวให้เรา
ก็คือบ้านหลังนี้ก็กินหวานก็มีแม่ผู้เดียวครับช่วงนี้ครับ
โอ้ตำโทน้ำบ่ลูก
จ้า
มีแม่กับอ้ายอินครับที่กินหวาน
ซิมเบิ่งแหน่เด้อแกงเห็ด
เดี๋ยวกิน
ไส้เป็นสไตล์ทางพ่อน้อยซอยเดิมครับกินส้มเข้มครับผม
โอ้ย นัวบ่มันเค็ม
เอาติ
โอ้ยน้ำบักนาวถึกเสือ จั่งใดต่อก่อนบัดนี้มึงจะเอาใส่หยังก่อนเดี๋ยวใส่น้ำปลาให้มันแล้วก่อน
ปลาแดกบ่ครับไส้
โอ้ใส่มีได้ขลุ่นก้นหม้อบ่ลูก
ใส่ข้าวล้นพ่อแต่ว่าอันนั้นมันช่วงแรกใส่เอาบ่ทัน นี่จ้าพี่น้องปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิม
ว่าน้ำมันหอมดีเด้
จ้า
เป็นกึ่งโคก
ใส่หยังก็แซ่บยกเว้นครัวซอง นี่ก็ใส่ตำถั่วให้ใส่ หยุดก็ได้
อืมหอม
ใส่2 ปี โอ้โขกหลุดมือซะเนาะ
หนักบ่ครับ
หนักอยู่เลยจ้ะ ตั้งแต่แบบว่าเรามีลูกอะ พวกแบบข้อเข่าข้อมือหยังเรามันสิบ่แข็งแรงคือเก่าจ้ะ
ครับแม่ไส้
หยุดนะหยุดนะ
ขอ โชว์ตอนปลาดากไอ้
<laughs>
ปลาแดกนะครับไส้
ทำก็ได้
<laughs> บ่ เอาโชว์ตอนปลาแดกออกมาแบบเห็นมันแบบเออโชว์หลายๆกันมาบ้างเออเนี่ยครับผม
มีทั้งปลาสร้อยปลาเข็งปลากระดี่
อืม
ปลารวมมิตรจ้ะ
อืม อืม
ซิมฝีมือเจ้าของก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิไปเอาลูก ก็ใช้ได้อยู่นะ
แล้วเสื้อผ้าอีตู้แล้วเด้อพี่น้องหอมขนาดละมันเคี่ยวได้ แกงจนน้ำคอนโอ้โหเสียดายเนาะผักอีตู้ เดี๋ยวไปล้างเอา นี่ เออสี่ทุกคนทุกท่าน แซ่บๆกันเรื่องนี้ โอ้ เสียดายลูกมัน ยอดเต็มท้องลูกมัน
น้องมึงนะ อวดตัวอวดตัว มาเด้อค่ะแกงเห็ดระโงกสดน้ำโกรกโกรกใช่ละน้ำ
อยู่หันละลูกเอ้ยนั่นล่ะ
เพราะว่าน้ำแบบ
มันยังเข้มข้นดี
คลุกคลิก เบิ่งนั่นนี่ รอยจารึกก้นหม้อ
โอ้โฮถ้าพ่อหอมแมวหอมบักคักเลยเดะครับ
มันอันที่มันอันแข็งๆอะใส่เอาบ่ทันตอนแรก
อ๋อ
มาเด้อจ้าพี่น้องสดร้อนๆตอนเที่ยงสับ
<laughs> ครับผม
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินแกงเห็ดละงกนี่
เอาดอกคือน้องมะลิมันเป็นตาแซ่บ อุจุอยู่ไสบุ
อยู่แถวนี้ละด้วย มันยังฮ้อนเอาคำใหญ่มีทันใดดอกเด้อพี่น้อง
โอ้น้ำ
พ่อมักน้ำขลุกขลิกแบบนี้บ่
แม่นมันหอมเด้คันห่อแกงน้ำน้อยๆอุจุเข้มข้น มันฮ้อนพี่น้องเป่า
แต่หอมเนาะครับ
ปล่อยมันไหลลื่นๆลงคอโลดพ่อ
หอมแซ่บพี่น้องมาเด้อครับแซ่บอีหลีเด้
จัดไปครับใส่ครับ
ไสล่ะ ดอกจุกุ
มักดอกเลยเขาเลยดูเลย รวย นั่นแหละแต่เป่าดีๆเด้อมันฮ้อนแท้เด้เราบอก <laughs> เฮ็ดละงก
ร้อนอยู่บ่ของพ่อของยา
ห่วยพอได้อยู่แต่ของไทยก็ว่าเป่าเย็นแล้ว
เป่าไปแล้วชั่วโมงหนึ่งจ้ะ
เย็นยากจังหน่อยอย่าได้รวย
อืม แซ่บ
ตำโทพี่น้องบานนี่
ฝีมือซ้ายนี่แล้วอืม
จัดเลยครับพ่อ
โอ้โห
มันตอนปลาไปเลยนี่แม่นปลาคอบ่ ห่วย
ทำเขาเลยสิใหญ่ก่อน
เดี๋ยวคำเข้าเลยย่อยก่อน ปลาคอน้อยตัวนี้
นึกว่าสิตุ่มเอาตำบักถั่ว
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ แซ่บๆตัวพี่น้องเอ้ย
พ่อตำถั่วใส่แซ่บบ่
โอ้ยนี่อันจุลุนี่
นั่นล่ะดอกน้องมะลิ
<laughs> ดอกเห็ด <laughs>
บักลูกโดดเด้อนั่นพ่อ
ดูโดดนำ นี่แหละคัก
จำน้ำหอม
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับทุกคน
ไม่ใช่
เดี๋ยว1 2 3สมงัวบ่ครับพ่อครับ
สมงอสูตรพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าล่ะครับพี่น้องจงไว้กินมื้อนั้นมื้อนี้มันแซ่บยอมกินอยู่เด้
โอ้งามอีหลีครับ สวัสดีครับ
พี่น้อง
นี่ครับ
ว้าย รุ่นมีรุ่นติดต่อมีรถตัวนี้เนาะ
เออ
<laughs> นี่สุดยอดครับผมแพ็คละ350
เตะออกจากโต๊ะ
บาทส่งฟรีของเย็นครับพี่น้องครับสมงัวครับ
แซ่บ
แพ็คหนึ่งมี6ห่อครับผม คันพี่น้องอยากได้แบบ คุ้มๆก็ซื้อ2แพ็คครับผมจากราคา700 บาทสิลดเหลืออยู่525 บาทครับ ขายของอย่างเดียว
พี่น้องได้ ซื้อไปอยู่ไปกินเนาะ
ซิมได้บ่ อันนี้ของเฮาของเอาค่ะ
มาจากอีสานมาตรงหน่อยครับไม่ใช่ครับ
บ่แม่นเนาะ ใส่ห่อ
อันสายห่อนะห่อนี้ อันนั้นของแม่สำห่อ
นี่ครับ แม่สมครับ
แต่ว่ารสชาติเดียวกันเด้อพี่น้องเพราะว่าเอาสูตรไปจากพ่อน้อยซอยเดิมนี่ละเพราะว่าไม่ได้เวลาเยอะ
เธอในถาดนี่แซ่บกว่าในถ้วยนี่
มันถ้วยใหญ่มันมีความร้อนความนี่นึบกว่าเดียวบ่ลูก กินท่าไอ้สร้างสำริดเพิ่นอยู่ครับพี่น้องเพิ่น ยังคากระเบื้องอยู่แผ่นนึง ยานปูนแข็งโตก่อน กำลังมา แกงแบบน้ำน้อยๆเนี่ยมันหอมเข้มข้นเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย
ชอบชิมตำถั่วไทยอ่ะ
นี่นะครับ
แซ่บไหม มาค่ะคุณลุง
เอาเลยเอาเลย
มาไอ้เอาท่าได้3คำแล้ว
สุดเดียวสุดเดียว
อายุมากแล้ว
ไม่มากหรอกยังรออยู่
รอรอรอได้หน่อย
โคดักแดก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
เมนูโปรดเลยตำ
เอาหมดแล้ว
แกงเห็ดระโงกได้
ไม่ใช่สื่อเลย
มายอดมา
หอนทุกคำคุณลุงเลย
โคดักแด
ไปเรือแล้วนี่ ตาม
เอาเหรอ
ปลาเดะปลาข้อน้อยพี่น้องเอามัดโตลบันต้องหั่นสีปลาเครื่องโต
จัดปลาแดกให้เต็มที่ครับ
เพราะเขาส่งสมของเย็นอ่ะ
ย้อนมา นั่งนี่ก็ได้นั่งโลด
ช่วงนั้นเขาก็หาปลาขอนได้ของพอรุ่นไหมย่ามปลาขอนนะเขาก็ส่งของเย็นขายเด้ เพื่อยังมกปลาขอน แถมผักอีตู้ให้พร้อม
แม่นเนาะ
ปลาขอน ไปแบบปลาขอน
หลายเลยเพิ่นโรงพยาบาลพอปูซานแม่น
ปลาเค็งหน่อยปลาขอนหน่อยบ่
ปลาเค็งปลาคอปลาดุก
นับเขามานั่งอีกครับ
หน่อยบ่
ครับ
หน่อย พอดีเพิ่นหรอบ่
เออวัดดีแล้วเด้
สวัสดีครับ มาเด้อครับกินข้าวกับแกงเห็ดระโงกเด้อหมดเลี้ยงมือหุยบดจานนี่เลย
แกงเห็ดระโงกได้มัน
อ่าตัว
แกงแบบน้ำอุจุคอนๆ
จะไปใส่สื่อมันเนาะ
แค่นี้ค่ะ
ครับ
มันเป็นสิ มันเกิดมันก็สูงโงกเงกตัวก็จะเอิ้นเฮ็ดละโงกเนาะ
เดินมาน่ะ
ปลอดภัยเหรอคุณลุงอีพ่อเก็บเอง
บ่ ไรสารมันบ่ คือขายาวเลยกินจังได๋ครับคือยาวเลย
เอาหมดดอกนะไอ้
บ่แม่นเจ้าของเฮ็ดก็กินดอกใหญ่ๆเด้อครับนี่
เหรอเราจะไม่ถึงส้มวัว
ดอกใหญ่ๆเด้อครับเด้อนี่เฮ็ดละโงกเด้อครับนี่เอาต้องเงามันเข้าก่อน
ห่อนเด้อ
ห่อเขาก็อ๋อ
อ่อนนี่เดียว
ฟังเสียงรถพี่น้อง
ผมขับของห้องครับ โอ้ย ว่าหลับง่วงวัวก่อยง่วงวัวแกงละโงกแซ่บปลาแดกคักครับนี่ สีปลาแดกตอนเสริมหมดไปเนี่ยโอ้ยสวยครับปลาแดกครับ
หลายตอนเลย
สายฟองนี่ครับในสมิธครับเแซ่บครับปลาแดกต้นพอหน่อยครับ
มา แซ่บๆผมแห้งสีครับไงแห้งแซ่บหลายครับ สีหน่อยแซ่บหน่อยสีหลายแซ่บหลาย อาหารหลักของชนบทตัวปลาแดก ภาษาไทยเรียกปลาร้า
คือเพราะว่ายามไปให้ไปหน้าเนาะไอ้แต่ก่อน
ปลาร้าปลาเมีย
ขึ้นมาเถียงนา เห็นมันติดถ้วยอันแห้งๆจำหัวแปดหัวแปดก็แล้วขาดอยู่ดิ
พูดให้ แต่พูดให้เฉพาะหน่อยก็ ปลาอะไรวะ ปลารับประทานเนาะ <laughs> อย่าบอกปลาแดกมันหยาบ ให้ว่าปลารับประทานหรือปลาล้าไปอย่างนั้นปลาเมื่อยอะไร
โอ้คือปลาคออีกแล้วไอ้
ถ้าเรียกในวังมันเรียกว่าปลาเสวยเลยนะ
ปลาคอก็มีเด้อ
บอก <laughs> เหมือนส้มปลาเล็ก ส้มปลาน้อยเนี่ยถ้าพูดให้ตามหลักของไอ้ ภาษาไทยสุภาพก็เปรี้ยวมัสาเล็กครับ เปรี้ยวมัสาเล็กก็คือในวังว่ะ
เป็นไง
พี่น้องเอ้ยสด ยอดผักติ๋วใส่น้ำมันสีปลาแดกน้ำ
เฮ้ยตอนบักทั่ว
แซ่บโอ้ปลาล่ำมันจริง <laughs> ว่าบวชบ่ได้เดี๋ยวไม่กินอาหารอย่างเดียว ไม่ออกเลยสั่ง กินอย่างเดียวมันก็อิ่มอยู่อันนี้ก็อิ่มเลยเนี่ย ปลาแดกก็นี่ก็อิ่มเนี่ย
หลากหลาย
มันครบหมู่โพด
และนี่ก็ผลไม้เลยครับส้ม
แม่น
ให้เมฆมาก่อนเมฆว่าสิมาเลี้ยงเนื้อย่าง
โอ้หามทองไว้ก็นะ เด็กโลโซเวนโกนโม่เป็นโดนแน่นอนคนนั้นเนาะ รอเรารอก็พอบ่ครับ
เพิ่นสิมาถ่ายรูปงานแต่งนั่น
แต่ว่ารอก็หน่อยบ่
ห้อยก็รอกว่าพอมันแล้วเนาะ
โอ้ ย
พอลำบักเขือกอยู่
สูงกว่าอีก
ขนาดพ่อซ้ำนี่เนาะดูอยู่ซ้ำไหนเนาะมันจะรอคนนี้ ต้นแบบแค่นั้นมาครับมันยังนัวครับเนี่ย สีเหลืองใส่
โอ้ยเอ็ดเป็นตาแซ่บเนาะไอ้ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้กินแกงเห็ดละงกครับ
เขาครับ
เพิ่นเห็นหรอบ่ให้งก
กับตำโทนเพิ่นเห็นแล้วไอ้ตำโทแล้วก็โคดักแด
บ้าเหรอ บ้า แล้วก็ส้มงู
ส้มโง่ครับพี่น้องแค่นั้นแซ่บๆขอบคุณครับผม
เดี๋ยว ครับ ครับขอบคุณครับโอ้ยไม่เอาแซ่บ
มาแซ่บๆนำกันเด้อสดฮ้อนๆนี่ ได้เป่าเอาแต่ละรอบ มันฮ้อน
ห้องห้องห้องอยู่